สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ford เกต Channel Ford พระประแดงนะคะ วันนี้นะคะ เกดจะมารีวิวนะคะ เจ้ารถทางด้านหลังของเก๋เลยนะคะ เป็น Next-Gen Ranger ตอนเดียวนะคะ แต่คันนี้นะคะพิเศษนะคะ เป็น 4x4 นะคะ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ราคาของคันนี้นะคะอยู่ที่ 697,000 บาท ในรุ่น 4x4 นะคะ มีให้เลือกถึง 3 สีนะคะ สีที่เก๋มารีวิวนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงิน สีขาว แล้วก็สีดำนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ มีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมนะคะ ก่อนจะไปชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เก๋ด้วยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปดูทางด้านหน้ากันเลยค่ะ ทางด้านหน้าของเจ้าตอนเดียว 4x4 นะคะ คันนี้นะคะ ก็เปลี่ยนกระจังนะคะ เป็นทรงแรปเตอร์นะคะ ตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ FORD นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมด้วยนะคะ ตะแกรงนะคะ ลมและอากาศนะคะ ถ่ายเทได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังนะคะ ก็ติดตั้งเป็นไฟจิ๋วนะคะ 3 จุดนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ก็ติดตั้งเป็นสีเหลืองนะคะ เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้กับตัวกระจังหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนบนฝากระโปรงนะคะ คันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวสติกเกอร์นะคะ เป็นสีเทาเข้มนะคะ เพื่อให้ตัดกับสีบรอนซ์เงินกับตัวรถนะคะ ไปดูในส่วนของตัวไฟกันเลยค่ะ ไฟของเจ้าตอนเดียว 4x4 นะคะ ก็เป็นไฟ multi-reflector นะคะ คันนี้นะคะได้เปลี่ยนนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ หลอดไฟนะคะ ก็เป็นสี Blue Eye นะคะ หรือว่าเป็นสีน้ำเงินลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็วงแหวนนะคะ เป็นวงแหวนเป็นเหลี่ยมนะคะ ลูกค้าก็เลือกได้อีกเหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นทรงกลมหรือทรงเหลี่ยมนะคะ แล้วก็คันนี้ก็ติดตั้งนะคะ เป็นไฟ daytime นะคะ พร้อมไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินนะคะ ในรูปแบบของสีแคมนะคะ เพิ่มความหล่อนะคะ โดยการติดตั้งนะคะครอบไฟหน้านะคะ ไปดูทางด้านล่างกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ก็ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นไฟตัดหมอกนะคะ ในส่วนของตัวตะขอลากจูงนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ก็มีให้ 1 จุดนะคะ ส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีคิ้วล้อนะคะ 3 นิ้วนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ คิ้วล้อนะคะ บอกเลยว่า Next Gen นะคะ มีมาให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ไปดูในตัวของแม็กและยางนะคะ เดิมของเจ้า XL ตอนเดียว 4x4 นะคะ เป็นล้อกระทะ 16 นะคะ คันนี้นะคะ ได้เปลี่ยนแม็กนะคะ เป็นของ Oasis นะคะ เป็นลาย ขีบทองนะคะ ในส่วนของตัวไซส์ยางนะคะ ให้อยู่ที่ 255/70r16 นะคะยางเป็นของ Monster นะคะ AT3 นะคะไปดูกระจกมองข้างนะคะก็มีไฟเลี้ยวนะมาจากโรงงานเลยนะคะ ในตัวของกันสาดนะคะก็ติดตั้งให้นะคะฟิล์มนะคะติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะแล้วก็เบ้ารองมือกันรอยนะคะก็มีให้นะคะ ไปดูทางด้านท้ายกันเลยค่ะก็ติดตั้งนะคะเป็นฝาครอบฝาถังน้ำมันนะคะถังน้ำมันของ Ford นะคะก็บรรจุได้ถึง80 ลิตรกันเลยนะคะไปดูทางด้านท้ายกันค่ะ ทางด้านท้ายรถนะคะตัวไฟท้ายนะคะก็เป็นไฟ multi-reflector นะคะคันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มนะคะในส่วนของตัวครอบไฟท้ายนะคะเพิ่มความสปอร์ตแล้วก็สวยงามให้กับตัวรถนะคะสัญลักษณ์นะคะ 4x4 นะคะที่ฝากระบะท้ายนะคะแล้วก็ตัว 4x4 นะคะไม่มีกันชนท้ายนะคะลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันค่ะว่าคันนี้มีอะไรบ้างค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะเดิมนะคะของเจ้า XL ตอนเดียว 4x4 นะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะคันนี้นะคะติดตั้งเพิ่มนะคะเป็นเบาะหนังนะคะเดินด้ายสีแดงนะคะส่วนของพนักพิงนะคะก็ปักนะคะเป็น Next-Gen Ranger สีแดงนะคะเพิ่มความสปอร์ตนะคะให้กับตัวรถเลยนะคะตัวคอนโซลนะคะก็เป็นสีดำด้านนะคะหน้าจอของเจ้า XL ตอนเดียว 4x4 นะคะก็จะเป็นหน้าจอแบบสัมผัสนะคะ 10.1 นิ้วนะคะสามารถเชื่อมต่อนะคะ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะพร้อมทั้งนะคะยังรองรับนะคะในส่วนของตัวแอปพลิเคชันของ Ford Pass นะคะในตัวของ Ford Pass นะคะลูกค้ายังสามารถนะคะ ปลดล็อกและล็อกรถนะคะจากระยะไกลได้นะคะแล้วก็ค้นหาศูนย์บริการทั่วประเทศได้เลยนะคะแล้วก็ เช็คสถานะของน้ำมันนะคะได้เลยนะคะจากในตัวของ Ford Pass นะคะ แถมเจ้า XL ตอนเดียวนะคะ 4x4 ยังมีดิฟล็อกหลังนะคะเป็นไฟฟ้าด้วยนะคะแล้วก็เกียร์นะคะเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะคะแล้วก็ 4x4 นะคะใช้งานง่ายนะคะเพียงใช้ มือหมุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น2 High 4 High 4 Low ก็สามารถ ใช้งานได้ง่ายเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวดิจิตอลเรือนไมล์นะคะก็เป็น8นิ้วนะคะรองรับภาษาไทยด้วยนะคะใช้งานง่ายเลยนะคะตัวพวงมาลัยนะคะก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ในตัวของพวงมาลัยก็สามารถนะคะปรับ ขึ้นลงนะคะยืดหน้าและหดได้ถึง4ทิศทางเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวไฟนะคะเปิดปิดไฟ ในรุ่นนี้ก็เปิดปิดไฟอัตโนมัติก็มีมาให้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้า Next-Gen Ranger ตอนเดียว 4x4 นะคะพร้อมชุดแต่งนะคะถ้าลูกค้านะคะท่านใดสนใจนะคะในตัวรถนะคะหรือโปรโมชั่นนะคะอยากจะติดต่อนะคะหาเก๋นะคะที่เบอร์ 0837131888 แอดไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะแล้วก็เก๋ฝากช่องทางของช่อง YouTube ด้วยนะคะชื่อช่อง Ford เก๋ Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก๋ด้วยนะคะแล้วก็พบกันในคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ